หวัดดีทุกคน เชิญพบกับตอนใหม่ล่าสุดกับชาเลนจ์หมากฝรั่งปะทะช็อกโกแลต พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Morning อามีนาเฮ้ยเช้าอีกแล้วเหรอเนี่ย หอม วันนี้จะทำอะไรดีนะ ฮะ นอนละเมองั้นเหรอ Morning เจลตื่นได้แล้ว ขนาดหลับอยู่ก็ยังได้กลิ่นเลย หอมหอม ว้าว หมากฝรั่งยักษ์เหรอ ใครเร็วใครได้ ลอย ตาต่อตาฟันต่อฟันฉันไม่ยอมง่ายๆหรอก มัวแต่พูดมากอยู่นั่นแหละกินก่อนก็แล้วกันนะ ว้าวเรื่องกินน่ะสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ไม่นะเกิดอะไรขึ้นอะฮะ นี่มันได้เวลา challenge ไม่นะจานเปล่าเอาอะไรดีอะ ปิดตาก่อนจะได้เซอร์ไพรส์ หมากฝรั่ง size mini เหรอเล็กจิ๋วเท่าเม็ดถั่วเลยอ๋อแจ๋วรสชาติเป็นไงอะนะอร่อยจังเลยชิมเลยแล้วกันนะ อร่อย ฮะ เกิดอะไรขึ้นอะ กินยาผิดขวดปะเนี่ยลองกินอีกเม็ดสิ เหรอ ฝันไปปะเนี่ย เอาเลยนะตาฉัน ได้คัพเค้กสุดหรูส่งตรงมาจากฝรั่งเศส เลิศอะ แจ๋วต้องแผนนี้แหละเดี๋ยวฉันจะเลือกขนมให้เองว้าวอะไรเนี่ย ขวดนมช็อกโกแลตเหรอว้าวน่ากินจุงเบยมัมและง่อมง่อม ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ กินขวดนมปุ๊บก็ได้กลายเป็นเบบีน้อย วัยแรกเกิดเลยเหรอ โอ้แม่เจ้าน่ารักน่าชังอ่ะ โอเค แจ๋วคัพเค้กเสร็จฉันละกันนะ อันเบอร์เลยเหรออุ้ยเซ็งจะมาเลยได้แค่เนี้ย เธอสงสารตัวเองอะ อยู่ที่ไหนก็โชคร้ายตลอดเลย เอาเลยนะมาชิมกันเลยดีกว่า ว้าวว้าวเจ๋งเลยสิ ใช่ อ๋อ เชฟมาแล้วจ้า เริ่มกันเลย จะทำให้สุดฝีมือเลยก็แล้วกัน ฮะหรูหราน่ากินเวอร์สูตรชีสขนมเหรอ สูตรนี้มีแค่ในร้านอาหาร5 ดาวเท่านั้น ที่ขาดไม่ได้เลยแยมสตรอเบอรี่สดๆใส่เยิ้มๆไปเลย sprinkle เอาละชิมได้ ไม่ได้ ไม่ให้ชิมหรอก ก็ได้ ใส่ลูกอมสูตรเย็นเข้าไปเลย แล้วปิดฝาให้แน่นเขย่าเลย ของขวัญพิเศษสำหรับเธอ งานนี้สนุกแน่ ทำอะไรลงไปอ่ะจำไว้เลยนะ ขอลองชิมดูหน่อยสิว่าอร่อยแค่ไหน แหลม เพื่อนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วล่ะ อะไรอ่ะ ต้องเป็นงี้แน่เลย ว้าว ดู คุกกี้อีโมจิไงสุดยอดเลย เอาละได้เวลาลุ้นจนตัวสั่น yes หมากฝรั่งเหรอ ได้เคี้ยวหนึบหนับสมใจแน่นอน เยี่ยม หม่ำเลยนะ ชิมเลยเด้อ คุกกี้อะไรกันล่ะเนี่ย กินปุ๊บอารมณ์เปลี่ยน อยู่ๆก็ in love ขึ้นมาเฉยเลยเฮ้ย ฮะ เศร้าต่อแล้วกันนะโถน่าสงสารฉันว่าสงสัยจะเป็นไบโพล่าแล้วล่ะยายเนี่ย <laughs> ชิวๆต่อ ว้าว ดีมากได้เวลาปาร์ตี้แล้วเรา dance กระจายว้าว มา dance สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ อ๋อ <laughs> คุกกี้ป่วนหม่ำเลย อยากจะอ้วก อย่าบอกนะ จบแล้วเหรอ บ๊ายบาย เจ๋งเป้งไปเลยปะล่ะ <laughs> แจ๋วเลยทำไมสวยแบบนี้ ไม่ต้องอิจฉากันหรอกนะจ๊ะเธอจ๋า <gasps> เลิศแค่เนี้ยมันจะไปอิ่มได้ยังไงเซ็งเออเอาไงดีนะ ใช่แล้วกิน กินไปเลยกินให้หมด หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์มาช่วยฉันนะ มีหลายสีหลายรสชาติอร่อยจุงเบยเฮให้หมดกินไม่อั้นไปเลย เอาไงดีจะทำไงดีคิดสิคิด ใส่ลงไปเลยสูตรนี้เด็ดมาก เตรียมตัวตะลึงได้เลย ช็อกโกบอลราด เอาล่ะขั้นตอนสำคัญแล้ว มาเล่นกันเลยพร้อมนะแชมป์3สมัยซ้อนเลยเล็งให้แม่นๆทำลายมันไปเลยจ้า ลูกเดียวจอดเยี่ยมฝีมือไม่ตกแหละ เจอแน่ฉันต้องเอาคืนให้สาสมไปเลยลูกอมเย็นสุดขั้ว <laughs> อามินนะแกไม่รอดหรอก <laughs> ลุย หนาวจงอย่ามาเหิมเกริมอีกนะเข้าใจ ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะเราจะได้ไข่ช็อกโกแลต อะไรฟะเนี่ยนี่มันหมากฝรั่งเผ็ดๆเหรอรสพริกงั้นเหรอ จะสู้ความแซ่บฉันได้ไหมเนี่ย เผ็ดแซ่บซีถึงทรวงในเลย พอกันดี เฮ้ยยากจะมา เดี๋ยวฉันช่วยตอกไข่เองนะเพื่อน โอเคลุยเยอะ ทองเหรอ รวยแล้วเรา ปังมากช็อกโกแลตห่อทอง ชิมสิหรูหราหมาเห่าฝุดๆเลยบอกเลยฟินมากแม่รอด ขอชิมหน่อยสิเพื่อนไม่ได้ อ่ะเอาไปไม่เผ็ดแบบนี้จะไม่เอาหรอก อยู่ที่ใครคนนั้นแพ้ ร้อนอ่ะ ฮะ ใครจะรับผิดชอบเลยทีเนี้ย ทำให้แสบมากนะ โทษที อะไรอ่ะแตงโมโอ้โหรอดข้างในยังมีอีกเพียบเลยหุยหวานหมูล่ะของโปรดทั้งนั้นเลยดูของฉันสิ ช็อกโกแลตเน้นๆเลย อร่อยฟินมากสุดยอดอ่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกให้ยุ่งยากเสียเวลาด้วย อร่อยเวอร์ไม่หมดอีกถ้างั้นเจอฉันสักหน่อย ก่อนอื่นก็ต้องเป่าลูกโป่งสีเขียวแบบนี้สักก่อน จากนั้นก็ใช้ skill ศิลปะที่มี เลิศ paint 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 ไปเลย ได้แล้วแตงโมลูกโตพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเพื่อนแลกกันมา เค จริงด้วยแจ๋ว ผ่านให้ทั่วจะได้ปลอกง่ายๆซะหน่อย งานนี้สนุกแน่ รับรองปังดังระเบิดระเบ้อชัวร์ <laughs> สู้เขานะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็อะไรเนี่ยอย่านะ ฉันโดนแกล้งเหรอ เฮงซวยชะมัด เตรียมตัวปิ้ง แม่เจ้า candy tower สูงปรี๊ดอะ ยาวยืดยืด จะมาไม่เกลี้ยงเลยคอยดู อุยตะ แล้วไงใครสน ดูนี่ใช่หูเปล่าทำได้แบบฉันหรือเปล่าล่ะ เอานะเพื่อนถ้าไม่ได้ก็บอกมาเถอะนะ อันนี้ลูกโป่งน้องหมาจากรูจมูกฮะเธอทำได้ไงอะไม่ละเกรงใจขอจิ้มเลยละกันนะอีแหวะไม่ งั้นนี่ ใหญ่นี่เพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลยให้ตายสิช่างอะ บับเบิ้ลโกความสามารถพิเศษมือยางยืด เลิศมากแม่ คนหรือว่าแม่นาคภาคขนมกันละปะเนี่ย <laughs> งานดี <laughs> ขอล่ะทั้งหมดเนี่ยเป็นของฉัน <laughs> อร่อยฝุดๆเลยเหรอ หายไปไหนแล้ว ได้ปลิวไปซะ ไม่ ใครก็ได้ช่วยด้วย แค่เดียวเองเนี่ยนะทำใจบนน้อยก็เหนื่อยหน่อยนะ เฮ้ยให้ตายสิไม่ยุติธรรมอ่ะมัมละเจ้าหนูน้อยช็อกโกคาราเมลหวานฉ่ำเยิ้มเลย อ๋อ อร่อย อ้าว อย่าบอกนะว่า หมดแล้วให้ตายเซ ดูฉันซะก่อนอ๋อ อ่าฮะ ถึงเวลาของสุดเด็ดเจ็ดย่านน้ำแล้วล่ะ Tower Choco Bar เรียงต่อกันให้สวยๆเลย ภูมิใจอ่ะ ฝีมือฉันเอง โห คิดออกแล้วจะเอ๋ baby ขอสักสองนะจ๊ะเพื่อนสาวสำเร็จ สุดปังอลังเวอร์เลยฮ่าเรียบร้อย ถึงเวลาปฏิบัติการลับสุดยอด จะหม่ำแล้วนะจ๊ะสุดที่รักของฉันหยุดหยุดเวลาถึงเวลาแก้เผ็ด <laughs> ขี้งกดีนักใช่ไหมเอานั่นมาแล้วก็เอานี่ไปซะ เริ่ม รสชาติที่ไม่คุ้นเคย ซุปช็อกโกแลตร้อนๆเหรอใหญ่บ้า จัดมาเลย สุดยอดขนมเหรอกรอบๆถึงใจโชคดีจริงๆเลยอะ แล้วทำไมเหลือแค่2 ชิ้นล่ะล้อกันเล่นหรือเปล่าให้ตายสิ1 ชิ้นก็มีค่างม หวังว่าคงไม่นะ โอ้ยโล่งใจ จะเทแล้วนะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่มันล้ำเลิศประเสริฐสีสูงเฉียดฟ้าไปเลยสิเนี่ย ถึงเวลาเล่นของสูง บันไดมาแล้วจ้ะ หอ อ้มโหทำได้ไงอ่ะ ถึงเวลาหรรษา ขนไก่ จักรจี้จักรจี้ อย่ามาทางนี้สิ อุ๊ปส์ สาวๆเริ่ม คุณพระคุณเจ้าปราสาทโคล่าสุดปังอลังการน่ะ แลกกันไหม ได้ ล้อเล่น หยาบคาย เจอกันหน่อยแค่นี้ต้องชำระ โชคดีนะเจ้าเพื่อนสาวโอ้โอ้หน้าตาน่ารับทานน่ะ เตรียมตัวให้ดี ไม่ ให้ตายสิการแข่งขันปิงปองสุดเพี้ยนเริ่มได้ แล้วเราก็จะได้เห็นดีกันแดนนี่เย็นจี๊ดอะไรเนี่ย ไม่ ระเบิดโซ่ซ่า ไม่น่ารอด <laughs> น่าขำเป็นบ้า พร้อมแล้วมาเลย <gasps> จุ๊บจุ๊บสวนหวาน ชิ้นเดียวอ่ะ เฮ้ยเหนื่อยอะ หอมหวานชื่นใจเต็มร้อยเชงเป้งความฝันเป็นจริงสักทีอะแม่จะฟาดให้เรียบเลย ส่งออกไป <laughs> ปังว่านี่มันรสมาก เริ่มจากไหนดีอะ ก็เลียให้หมดเลยสิ เดินใจ เดี๋ยว ลิ้นพันอะพันกันเป็นเกลียวแล้วอะ ไม่ อะ ปิ๊งล่ะ ยาฮูห่วงคาวบอยเสร็จเรียบร้อยอย่าเลียนแบบนะจ๊ะเด็กๆ <laughs> ลิ้นจอมพลัง จ้าฟุดฟุดเลยต่อแล้วกันนะจ๊ะมาเลยเพื่อนย่าขนม ขอฉันสักหน่อยไม่ได้เหรอพักก่อนก็ได้ ไงจ้ะเพื่อนขอยืมนี่หน่อยนะลูกตุ้ม1,000 กิโล รับรองบันเทิง ฮะ ไม่มา มาสิ ว้ายตาเถน ไม่เหลือเลยอะ อะไรเนี่ยนูเทลล่า size mini เหรอ รอด นั่นมันพิงเทลล่ารสใหม่ล่าสุด <laughs> ละมุนมากแม่ ฉันก็มีอะเอ๊ะเดี๋ยวกินแบบนี้มันธรรมดาเกินไป นี่เลยทำเล็บซะเลยสิ high fashion <laughs> ตายมันน่าหม่ำที่สุดเลยอะ ฟินว่า อร่อย ถึงเวลาอลเวงรีบกินสิเวลาจะหมดแล้วนะเหอไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยลุยลุยลุย เวลาเดินเร็วมาก เหรอ ยังมี challenge ลับซ่อนอยู่เหรอแกะสลักดาวก่อนเวลาจะหมด ให้ตายสิเฮ้ยเครียดแล้วนะเนี่ยเร็วเข้า เอ๊ะ เลิฟช่วยด้วย เดี๋ยวขอคิดดูก่อน จัดไปเลยสิคะเดี๋ยวช่วยอีกแรงหนึ่งนะ เอาไป ขอบใจนะให้ตายพระพาสิ ไม่ได้ผลเนอะช่วยลูกด้วย เดี๋ยวอุตานี่คือบทลงโทษฝนช็อกโก้ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว <laughs> ละเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ อย่าเลี้ยลูกตาเหรอ ไม่ยุติธรรมเลยลูกเดียวเองเนี่ยนะ แต่ก็น่ารักแต่มุตะมิที่สุดเลย รสชาติก็เด็ดดวงอะ หม่ำแล้วก็อยากจะหม่ำอีก นี่เพื่อน love ขอแบ่งหน่อยได้ปะ ไม่ ได้ ฮัลโหลเคทขอบ้างสิ เอานี่ไปสิไม่ งั้นอันนี้ล่ะ ขอบใจ <laughs> มาแล้วยะ อะไรอยู่ด้านในอะ หวังว่าจะเป็นของโปรดฉันนะ ใช่เลย เหนียว นุ่มหนึบหนับ ฟินเวอร์ เอาอีก เอาอีก <gasps> โทษทีโทษที อะไรอยู่ข้างในอะซอมบี้เหรอแม่เจ้า ตาฉันอยู่ไหน ให้ตายสิรอตัวไปนะฝากไว้ก่อนนะพวกเธอ แล้วเจอกันนะสหาย ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยอะหรือ เฮ้ยโย่ อดใจไม่ไหวแล้วอะ มั่มเลยนะ แซ่บอีหลีเด้อ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว โอ้ อร่อยจุงอะหมดแล้วเหรอ ให้กินอันหนึ่งก็ได้นะ ขอบใจ รู้ละ หา ตัวตลกเจ้าหญิงเหรอ หวัดดีสุดสวยขอกินเบอร์เกอร์หน่อย แม่ปากหวานแบบนี้ก็คงต้องให้แล้วล่ะ หม่ำเลยนะขอกินหน่อย ขอบใจ อีกอันเหรอกินจุจังเลย ได้ นี่ฉันยังไม่ทันได้กินสักคำเลยนะ เหรอ คนเนี้ยหลอกง่ายจริงๆเลยแหละมาได้เบอร์เกอร์มาเพียบเลย ไม่เหลือเลยเหรอ ฮะเป็นอะไรอ่ะ ฟองดูช็อกโก้น่ากินมากหอมจังเบยสีสันน่ากินทุกชิ้นเลยอ่ะจุ่มเลยนะ หม่ำละงมงม อ้าวราด ฮะ หมากฝรั่งงั้นเหรอไม่อยากได้อะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรอะนะ พร้อมเป่า ว้าว เจ๋งอ่ะเอาชุด candy มามีเนอร์ <gasps> รู้ใจจริงๆเลยฮะลองชุดนี้นะ ปังมากแม่ ชุดนี้แซ่บสุดๆเลย งั้นขอกินเค้กนะ <laughs> แจ๋วเนื้อหม่ำจะมันเลยจะกินได้เกลี้ยงเลย อามีนาดู โอ้โหกล้ามากต้องจัดการให้เข็ดหลาบแล้วเอาไงดี ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ อุ๊ย ใครมาจุดประทัดแถวนี้เนี่ย เลอะหมดเลยเหนียวอย่างกับขี้มูกอ่ะ ว้าปังเวอร์ โดนัท เรื่องกินเรื่องใหญ่ต้องให้เกลี้ยงเลยจ้ะพรุ่งนี้ค่อยตื่นมาฟิตหุ่นต่อก็แล้วกันน่ะ ตาฉันละมันลองกันเลย เขย่า <gasps> อามีนะว่าทำอะไรอยู่อ่ะ เยลลี่น้ำผึ้งสุดเด็ดอ่ะน่ากินมากรอดอ่ะวิธีทำก็ง่ายๆแค่เขย่าขวดไปมาเสร็จแล้วจ้าหม่ำได้เลย ลองสิ ว้าว เอ้ยเละไม่เป็นท่าเลยเรา เอาละได้เวลาเอาคืน กาวใส่น้ำหวานเรอดอะต้องเอาให้หลาบจำ สูตรนี้เข็ดทุกรายแน่นอนเสร็จแกไม่รอดแน่เสร็จแล้วก็เทใส่โดนัทเลย <laughs> เหนียวหนึบชัวร์ วันนี้มาแปลกจะแบ่งให้ฉันงั้นเหรอ ขอบใจ ฮะ เนื้อแป้งแปลกๆ ทั้งหนึบหนับยืดได้ด้วย ชิมดูสิ อร่อยจังเบยหวานหวานอ่ะโอ้ไม่ เมื่อกี้ฉันผสมอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าให้อามีน่าเลย ว้าว เนื้อหวานเพียบเลย Cheers สดชื่นเวอร์ อร่อย ฉันคิดออกแล้วโอ้เยี่ยมไปเลยมาชงเครื่องดื่มกันดีกว่านะ ผสมลงไปเลยจ้าใส่วิปครีม เยี่ยม แล้วก็ใส่ sprinkles น่ากินอ่ะน้ำลายไหลแล้ว สวยอลังการมาก ชิมหน่อยสิ ต้องรสชาติดีเหมือนหน้าตาคนทำแน่นอน อ๋อ รอดอ่ะฟินฟินฟินโอ้ อร่อยสดชื่นฮะ ขอกินหน่อยสิ ก็ได้ ฟองสบู่ เสร็จแน่ เอาสบู่ไปล้างปากหน่อยนะจ๊ะ ฮ่า หาฟองสบู่มาได้ไงอะ มาจากฉันเหรอ ไม่เกิดอะไรขึ้นกับฉันปะเนี่ย เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยอ่ะฉันได้ช็อกโกแลตจัมโบ้โชคดีเวอร์ได้อันแค่นี้ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนอะ เป่าเลยนะ จิ้มลูกโป่งงั้นเหรอ มาสดๆเลยว้าวรางวัลจ้า <gasps> รสมากหวานหมูเลย โอเคตาฉันนะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ <laughs> ขอตาร้ายใหญ่เลย งม อร่อยถูกใจเจมาก เธออยากกินหมากฝรั่งไหม ก็ได้งั้นเอาแบบนี้ละกัน พร้อมหรือยังล่ะโอ้เสร็จฉันดังพูดแตกแน่ เอาละ ปัง เคส ได้คัพเค้กเหรอช็อกโกแลตเวลเวตของโปรดเลย <gasps> รส หวานหวานถูกใจ อ้อมงอมงอม โอเคพร้อม เน่ก็ลองปริศนา ใช่แล้วใส่เข้าไปเลย แค่หนึ่งชิ้นพอแล้ว ได้กลับมาสอง อึ้งไปเลยละเซ่ สุดยอดเลยทำได้ไงอะ ทีเนี้ยใส่สองเลยละกันพร้อมแล้วนะจะให้ใหญ่นั่นเห็นมายากลลับไม่ได้ ไฮไลท์ของงานนี้ ลืมซักมา2 ปีเองอะ ไหนดูสิ1 2 3 และ 4วิเศษมากเลยดู ขอลองทำดูบ้างสิ โอเค ใส่คัพเค้กเข้าไปให้หมดแจ๋วได้เวลาโชว์ฝีมือ นี่แกอย่าทำให้ฉันผิดหวังเชียวนะ เฮ้ยขอดูหน่อย เฮ้ยตายแล้วตาเห็นสมน้ำหน้าใหญ่บ้าทีเนี้ยก็เสร็จฉันละจะซัดให้เกลี้ยงเลยฉลาดล้ำโลก หม่ำเลย ใช้เท้าเหรอบ้าหรือเปล่าเนี่ยอ๋อ ว้าวของโปรดเราเลย ได้ซอสสองรสสองสไตล์ จะอดใจไม่ไหวแล้วนะ หม่ำเลยละกัน มาตาฉันช่วงนี้ชีวิตขาดหวานบ่ได้นะคะ โอ้รอดอะ เป่าเลย ลองดู มีนะ บินออกไปนอกโลกเลย เดี๋ยวขอลองผสมสูตรใหม่ก่อนนะ ช็อกโกแลตแล้วก็ bubble gum เข้ากันสุดๆเลย เฮ้ยไปฟาดกับใครมาฟะเนี่ย ได้ต้องเจอสูตรคลี่แตกชัวร์เจอแน่ๆ เสร็จแล้ว เคทเอาไหม เอา หวานปรี๊ดถึงใจเลยอ่ะขอบใจนะจ๊ะเพื่อนโอ้ เคทห้ามทำแตกเชียวนะบอกแล้วไงห้ามทำคุกกี้แตกอ่ะ เห็งสวยอีกแล้ววันเนี้ย <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะ มาดูเบื้องหลังกันเลย กดซับกดกระดิ่งรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะเอาล่ะไว้เจอกันใหม่บายไปนะ